อ่ะ ทีนี้มาดูเรื่องความน่าจะเป็น ความหมายของความน่าจะเป็นก็คือตรงนี้นะครับ ความน่าจะเป็นคือ ค่าที่บอกถึงโอกาสในการจะเกิดเหตุการณ์ใด ๆ ซึ่งเราจะแทนด้วย PE คำว่าค่าเพราะนั้นต้องออกมาเป็นตัวเลข ใช่ไหมครับ การบอกตัวเลข ว่าโอกาสที่จะเกิดเราจะบอกอยู่ระหว่าง 0 ถึง 1 ครับ ความหมายก็คือถ้าเป็น 0 โอกาสที่เหตุการณ์นี้จะไม่เกิด นะครับเลย ก็คือไม่เกิดเลยนะครับ ถ้า 1 ก็คือโอกาสที่ เป็นสู่เป็นอะไรนะ โอกาสที่เหตุการณ์นี้จะเกิดเป็น 100%ครับ เกิดแน่นอนแบบนี้นะครับ หรือเราบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้า 0 ก็คือไม่เกิด 100%ก็คือเกิดแน่นอน เห็นนะครับ สูตรที่ 2 นี่เราไม่ค่อยได้ใช้นะ คือเราจะหาความน่าจะเป็นนั่นแหละครับ แต่ว่า มันหาไม่ได้ เราก็หาไอ้ที่มันไม่เกิดนะครับ แล้วก็เอา 1 ไปลบ ให้ลบออกจาก 1 มันก็จะเป็นการหาความน่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ สูตรทั่วไปที่เรียนจะต้องจำคือสูตรนี้ครับ การหาความน่าจะเป็นก็คือ เอาจำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจหารด้วยจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดที่เรียกว่า sample space เห็นนะครับ นะเพราะนั้น ไอ้ตรงนี้ นักเรียนก็จำไว้นะครับ คือสิ่งที่เราสนใจหารด้วยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นทั้งหมด อย่างเช่นที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้เห็นไหมครับ สิ่งที่เราสนใจก็คือ ในการโยนลูกเต๋าเราต้องการให้ มันออกเลขคี่ใช่ไหมครับ ส่วน sample space ของลูกเต๋ามันก็คือ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น การหาความน่าจะเป็นคำว่า ne ก็คือจำนวนสมาชิกของ e ใช่ไหมครับ เพราะนั้น n e อันนี้เท่ากับ 3 ใช่ไหมครับ เขียนข้างล่างนะ n s ก็ 6 ตัวใช่ไหมครับ เท่ากับ 6 เพราะฉะนั้น เราจะหาความน่าจะเป็น ของเหตุการณ์ที่เมื่อเราโยนลูกเต๋าแล้วมันจะออกเป็นเลขคี่ก็คือ 3 ส่วน 6 หรือเท่ากับ 1 ส่วน 2 แบบนี้ครับ สังเกตไหมครับที่ผมทำตัวอย่างให้เรียนดู สิ่งที่เราจะต้องหาก็คือ จำนวนของ sample space นี่ไงครับ แล้วก็จำนวนของ เหตุการณ์นะครับ เอาจำนวนเหตุการณ์ตั้งหารด้วยจำนวน sample space ก็มาจากนี่แหละครับสูตรนี้จำไว้นะครับ